สวัสดีจ้าญาติสนิทมิตรสหาย FC ที่น่ารักทุกท่านเด้อจ้า วันนี้ยายแมวจะมาทำน้ำพริกผัดโคราชเด้อจ้า ทำง่ายๆแบบบ้านนอกบ้านนอกเด้อ มันก็จะมี กระเทียมที่สับแล้วตำแล้วเด้อ ก็มีเนื้อไก่บดเด้อจ้า แล้วก็มี น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าว อันนี้น้ำมะขามเด้อจ้าเด้อ พริกเป็นดิบๆแล้วเอาไปปั่นเด้อจ้า แล้วก็มีน้ำปลา ยายแมวไม่มีมะเขือเทศสดยายแมวก็จะใช้มะเขือเทศกระป๋องเด้อจ้าเด้อ ลองไปดูวิธีทำติดตามกันมาเด้อจ้า อย่างแรงจ้า เมื่อกี้นี่ยายแมวลืมหอมจ้าจริงๆแล้วเนี่ยเขาใส่หอมแดงเด้อแต่ยายแมวไม่มียายแมวก็ใส่หอมหัวใหญ่แทนจ้า ไม่รู้มันจะออกมายังไงเด้อแต่ก็คงคิดว่าคงอร่อยแหละ ตามยายแมวมาเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิทำให้เบิ่งเด้อจ้า อันดับแรกเด้อก็ตั้งกระทะ ให้ร้อนพอสมควรใส่น้ำมันเด้อพี่น้องใส่น้ำมัน ยายแมวก็จะใส่พอประมาณเด้อจ้าเด้อ นี่ละ ประมาณนี้ละจ้า คอยให้กระทะ ร้อนนิดหนึ่งจ้ะ เสร็จแล้วยายแมวก็จะใส่ พริกแห้งที่คั่วด้วยจ้ะที่ไม่คั่วด้วยจ้าปั่นแบบดิบๆเด้อมาใส่ จ้าใส่ไปเลยจ้า เนี่ย สูตรยายแมวจ้ะสูตรใครสูตรมันเด้อพี่น้อง แต่สูตรอันนี้ สูตรอันเนี้ยทำให้ใครกินเขาก็บอกว่าอร่อยนะคะเนี่ย ก็ลองดูเด้อเคี่ยวให้มันหอมสักนิด ให้มันสุกสักหน่อย แล้วยายแมวก็จะ ใส่น้ำปลาจ้า เอ้าลืมใส่กระเทียม ไม่เป็นไร ละเอากระเทียม <coughs> เอากระเทียมใส่ไปจ้ะพี่น้อง ลืม <coughs> อันที่จริงต้องใส่กระเทียมก่อนเด้พี่น้อง บังเอิญยายแมวตื่นเต้นทำครั้งแรกก็เลย ทำแบบนี้ไปก่อนก็คงจะได้ จริงๆเขาต้องใส่กระเทียมแล้วก็ใส่พริกเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ไม่เป็นไร ทำครั้งแรกเด้อนี่จริงๆใส่กระเทียมแล้วก็ใส่พริกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ยายแมวค่ะยายแมวข้ามขั้นตอนไปนิดนึงจ้า แล้วก็ใส่ไก่จ้ะพี่น้อง คนให้มันเข้ากันเด้อจังซี่ล่ะ พี่น้อง คนให้ไก่กับพริกเข้ากันดีเลยจ้า ก็ไม่มีอะไรแค่นี้แหละ เดี๋ยวสักแป๊บเราก็จะใส่หอม ใส่มะเขือเทศปรุงรสด้วยน้ำตาล มะขาม เด้อจ้าเด้อนี่แหละน้ำพริกผัดบ้านฉันตอนเป็น เด็กน้อยจ้านี่แหละเขาก็ผัดอย่างนี้แหละ ใส่หอมจ้าใส่หอมจ้า ที่ใส่หอมเยอะๆนี่ก็คือไม่อยากให้มันเผ็ดเยอะเลยจ้ะเด้อ แต่ถ้าอยากให้เผ็ดเยอะๆก็ใส่น้อยๆก็ได้เลยจ้า ผัดน้ำพริก เดี๋ยวจะก็ได้เข้ากันเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยจามหลาย ใส่น้ำตาลจ้าน้ำตาลแล้วแต่ใครชอบหวานเด้อหรืออะไร แต่ยายแมวก็จะใส่หวานนิดนึงปนเปรี้ยวหน่อยๆจ้า ยายแมวไม่มีสูตรตายตัวเด้อจ้านี่ใส่น้ำมะขามเด้อ ใส่น้ำมะขามพี่น้อง ใส่น้ำมะขามจ้า ใส่เท่าที่คิดว่ามันเปรี้ยวเด้อจ้า ปรุงรสตามชอบใจเลยเปรี้ยวหวานมันเค็มเลยจ้าเด้อ ชอบน้อยใส่น้อยชอบเยอะใส่เยอะเลยพี่น้องใส่รสดีด้วยสัก2-3ช้อนเลยพี่น้องเด้อ เพื่อความอร่อยจ้า ใส่มะเขือเทศจ้าถ้ามีมะเขือเทศสดจะอร่อยเด้ออันนี้ยายแมวไม่มีมะเขือเทศสดยายแมวก็จะใช้มะเขือเทศกระป๋องด้วยจ้ะเด้อ ค่ะแล้วก็จะคนปนกันทีนี้ก็จะ ชิมดูแล้วก็จะเคี่ยวสัก10 นาทีก็จะเสร็จเด้อพี่น้อง นี่ก็เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวตักใส่หม้อไว้กินได้หลายวันเด้อพี่น้องเด้อใส่ตู้เย็นไว้กินได้เป็นอาทิตย์เลยจ้ายายแมวก็จะตักใส่หม้อไว้เด้อ <coughs> เวลาจะกินน่ะ เราก็โรยผักชี ต้นหอมนิดนึงเด้อพี่น้องมันก็จะคล้ายๆน้ำพริกอ่องนี่แหละแต่มันจะรสจัดจ้านกว่าเด้อจ้าเด้อ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง เนี่ยน้ำพริกไข่ต้มยายแมวก็แกะไข่บ่สวยเด้อจ้าเด้อเลยบ่แกะให้ดูหมด แล้วก็น้ำพริกจ้านี่น้ำพริกที่ยายแมวทำน้ำพริกโคราชเด้อจ้า กินกับไข่ต้มข้าวร้อนๆเด้อจ้าเด้อมันเข้ากันดีคือหยังนี่ นี่ผักยายแมวก็ข้างบ้าน นี่คือ คาลีลิฟ เนี่ยมะกอกเวียดนาม ผักกระถินก็มีเด้อพี่น้อง ใบบัวบก คือกินกับผักอะไรก็ได้พี่น้องมันก็จิแซ่บหมดทุกอย่างเลยเด้อจ้าเด้อ ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องชมเด้อจ้า ใครสงสัยยังไงก็ inbox เข้ามาถามเด้อจ้าเด้อลูกชายชิมแล้วเขาบอกว่าอร่อยมาก จ้า ผักยายแมวก็ยังกับป่าดงดิบเลยจ้าต้องลือกินได้นี่ต้องเข้าป่าไปหาผักเด้อพี่น้อง ให้ดูซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ โอเคจ้า ขอจบคลิปไว้ตรงนี้เด้อจ้าเด้อ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายแมวปากแดงด้วยเด้อจ้า บายบายจ้า รักทุกคนเด้อจ้าเด้อ ทำแล้วเด้อ ก็มีเนื้อไก่บดเด้อ ยายแมวไม่มีมะเขือเทศสด ยายแมวก็จะใช้มะเขือเทศกระป๋องเด้อ หัวใหญ่แทนจ้า จ้าเด้อ เดี๋ยวสิทำให้เบิ่งเด้อจ้า บอกว่าอร่อยนะ อันที่จริงต้องใส่กระเทียมก่อน มันก็คงจะได้ จริงๆ เขาต้องใส่กระเทียมแล้วก็ใส่พริกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้จริงๆ ใส่กระเทียม ก็มีใส่มะเขือเทศ ปรุงรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยจ้า นี่แหละ มันก็ผัดอย่างนี้แหละ นี่ก็คือไม่อยากให้มันเผ็ดเยอะเลยจ้ะ เดี๋ยวก็ได้เข้ากันเลยจ้ะพี่น้อง ตาลจ้า น้ำตาล แต่ยายแมวก็จะใส่ความที่มันรสเปรี้ยวหน่อยๆ จ้า ยายแมวไม่มีเปรี้ยวเลยจ้า ถ้ามีมะเขือเทศสดจะอร่อยเด้อ อันนี้ยายก็จะคนๆ กัน ทีนี้ก็จะ นี่เด้อจ้า ตักให้ดูเด้อจ้าเด้อ ลูกชายบอกว่าแซ่บ ว่าจั่งซั้น คือทำให้คนอื่นทุกคนกินเขาก็ไม่ผิดหวังเด้อพี่น้อง ลองเอาไปทำตามดูเด้อจ้าเด้อ